Taidy อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ล้อมรอบด้วยภูเขา เธอเป็นเด็กที่สดใส แต่มักทำทุกอย่างตามใจตัวเอง ลำธารในยามเย็นสะท้อนสีส้มอ่อน เหมือนหลอมละลายกับท้องฟ้า Taidy ย่ำลงไปในน้ำ โดยไม่สนเสียงตะโกนเตือนของผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่บนฝั่ง ออกมาจากน้ำได้แล้ว มันลื่นนะ เธอหัวเราะเบาๆ พลางสะบัดน้ำใส่ เลื่อนก็ลื่นสิ หนูไม่เป็นอะไรหรอกนะ ในหัวของเธอ ความสนุกสำคัญกว่าทุกอย่าง มากกว่าเหตุผลของใครทั้งนั้น
ลมเย็นประทะหน้าเธอขณะยืนบนหลังคาไม้สูง ข้างล่าง ผู้ใหญ่กำลังโวยวายกันอย่างไม่หยุด ลงมานะ อันตรายมาก แต่ Taidy กลอกตาแล้วตอบกลับด้วยเสียงขี้เล่น ก็อยากดูวิวสวยๆ นี่นา โลกใบนี้เหมือนสนามเด็กเล่นของเธอ ไม่มีเส้นแบ่งห้าม ไม่มีข้อห้ามใดต้องสนใจ
ค่ำคืนเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหญ้าเสียดสีกัน Taidy ย่องไปที่คอกหลังบ้าน แล้วเปิดกรงสัตว์ พลางกระซิบ ออกไปเถอะนะ สงสารจัง เสียงฝีเท้าเล็กๆ ของสัตว์ที่วิ่งหนีดังขึ้น สร้างความปั่นป่วนทั่วทั้งคอก ผู้ใหญ่หลายคนรีบออกมาพร้อมไฟส่อง หนึ่งในนั้นพูดเบาๆ แต่ชัดพอให้เธอได้ยิน เด็กคนนี้คงต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองซิแล้ว เธอชะงักในครู่หนึ่ง ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องทำหน้าแบบนั้น และเธอก็ไม่คิดจะเข้าใจด้วย
ลานเล่นในตอนเช้าเต็มไปด้วยเสียงหวีดลมอ่อนๆ เพื่อนๆของ Taidy กำลังกระซิบเรื่องหุบเขาแห่งเสียงสะท้อนด้วยสีหน้าหวาดๆ ตำนานเล่าว่า เขาว่าถ้าผู้ใดที่เข้าไปจะได้ยินเสียงสะท้อนที่ไม่ใช่ของเราเองนะ อีกคนรีบบอกเสริม เป็นเสียงของผลลัพธ์ที่มาจากความอยากที่ซ่อนอยู่ของตัวผู้เดินทาง Taidy ชะงักนิดเดียวก่อนยิ้มกว้าง ยิ่งแต่แบบนี้หนูยิ่งอยากไปสิ เพื่อนทุกคนหน้าเปลี่ยนสีทันที
ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านได้ยินข่าวอย่างรวดเร็ว ชายชราผู้หนึ่งเดินมาหาเธอพร้อมคำเตือนจริงจัง หุบเขานั้นไม่ใช่ที่สำหรับเด็กดื้ออย่างเจ้า แต่ Taidy กลอกตาแล้วตอบทันที ก็เพราะทุกคนห้ามนั่นแหละ หนูถึงอยากรู้ น้ำเสียงของผู้ใหญ่แผ่วลงราวกับบอกชะตา ความอยากบางครั้งมีราคาที่เจ้าคาดไม่ถึง เธอเม้มปากแต่ไม่ถอยแม้ก้าวเดียว
เมื่อเย็นลง เธอแอบหนีออกจากหมู่บ้าน พร้อมเป้เล็กๆใบหนึ่ง
ลมเย็นบริเวณทางขึ้นภูเขา เหมือนกำลังพยายามจะเตือน แต่ Taidy กลับยิ้มอย่างตื่นเต้น หุบเขาแห่งเสียงสะท้อน หนูกำลังจะเจอแล้วล่ะ เธอก้าวลงไปในหุบลึก โดยไม่รู้เลยว่า เสียงที่จะได้ยิน อาจไม่ใช่เสียงที่เธออยากได้ยินจริง ๆ
เช้าวันใหม่อากาศเย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอ ต้นไม้สองข้างทางเหมือนน้อมตัวเข้าหาเด็กหญิงคนเดียวที่เดินฝ่าป่า Taidy กระชับสายกระเป๋าเล็กๆ ก่อนยิ้มอย่างตื่นเต้น วันนี้ล่ะ จะไปให้ถึงหุบเขานั่นให้ได้ เสียงลมหวีดหวิว เหมือนกำลังพยายามเตือน แต่เธอไม่ได้ฟังสักนิด
เมื่อเดินลึกเข้าไป เธอก็พบประตูหินเก่าใหญ่โตตั้งอยู่กลางป่า ราวกับผู้เฝ้าทาง บนประตูมีตัวอักษรเรืองแสงเขียนว่า ผู้ที่ทำตามใจโดยไม่คิด จะพบสิ่งตรงข้ามกับที่ใจปรารถนา Taidy หัวเราะฮือๆโห คำขู่แบบนี้สำหรับคนขี้กลัวเท่านั้นแหละ ในสายตาของเธอ มันไม่ต่างจากป้ายเตือนทั่วๆไปเลย
ทันทีที่ปลายนิ้วของเธอ แตะผิวหินเย็นจัด พื้นดินก็สั่นเบาๆ ราวกับหุบเขากำลังหายใจ ใบไม้ร่วงกราว เหมือนถูกสะบัดโดยพลังที่มองไม่เห็น Taidy ผงะเล็กน้อย แต่ดวงตากลับเป็นประกาย ว้าว นี่ยิ่งน่าเข้าไปใหญ่ เธอไม่รู้เลยว่าการสัมผัสครั้งนี้ คือสัญญาณว่าหุบเขา รับรู้ถึงตัวเธอแล้ว และทุกก้าวหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ภายในหุบเขาเสียงน้ำไหลก้องไปมา ความเงียบหนาแน่น จนเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง Taidy ก้าวช้าๆ พลางมองร่องหินลึก แต่ไม่ทันไร จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นรอบตัวเธอ อยากเป็นอิสระหรอ แต่รู้ไหมว่า อิสระที่ไม่คิดหน้าคิดหลังทำให้ใครเจ็บบ้าง เธอชะงักทันที เสียงนั้นเหมือนพูดเข้าใจทำมากเกินไป
เสียงนั้นดังกังวานเหมือนมาจากทุกทิศ มันลึกกว่า แก่กว่า และเต็มไปด้วยความเศร้า Taidy ตะโกนถามอย่างไม่มั่นใจ ใครพูดน่ะ ออกมาสิ เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ แต่ฟังแล้วหนาวไปถึงกระดูก ข้าคือผลที่เจ้าสร้างด้วยมือของเจ้าเอง คำพูดนั้นเหมือนบางสิ่งกำลังคลี่ออกตรงหน้าเธอ
ก้อนหินรอบตัวเริ่มสะท้อนภาพของเธอหลายสิบภาพ แต่แต่ละภาพกลับไม่ใช่ Taidy ที่กำลังยืนอยู่ ภาพหนึ่งคือสัตว์ที่วิ่งหนีเพราะเธอเปิดกรง อีกภาพคือเพื่อนร้องไห้เพราะของเล่นที่เธอแอบหยิบไป
อีกภาพหนึ่ง คือแม่ที่นั่งพิงผนังด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า หัวใจของ Taidy หนักจนเหมือนถูกของหนักกดทับ เธอพึมพำเบาๆ นี่คือสิ่งที่หนูทำเหรอ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอเริ่มรู้สึกถึงผลของการทำตามใจอย่างแท้จริง
ท่ามกลางเงานับสิบที่ไหวระริกบนผนัง มีเงาหนึ่งค่อยๆ หลุดออกมา ราวกับเดินผ่านผืนกระจก มันเป็นรูปเด็กหญิงเหมือนเธอ แต่ดูโตขึ้นเล็กน้อย และเศร้ากว่า ใบหน้าเหนื่อยล้า และตาแห้งไร้น้ำตา เหมือนเป็น Taidy ที่ละเลยคนอื่น เจ้าทำทุกอย่างเพราะเจ้าอยาก มันเอ่ยด้วยเสียงแผ่วแต่เฉียบคม และข้านี่แหละคือสิ่งที่เจ้าจะกลายเป็น หากยังทำตามใจโดยไม่คิด เงานั้นเดินเข้ามาจนหยุดตรงหน้าเธอ สายตามันไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวังลึกๆ ข้าไม่ต้องการอยู่ในเงาอีกแล้ว มันพูดชัดถ้อยชัดคำ ข้าต้องการใช้ชีวิตแทนเจ้า ในเมื่อเจ้าไม่รู้คุณค่าของมัน Taidy ถอยหลังหนึ่งก้าว ไม่นะ นั่นชีวิตของหนู แต่เงายิ้มเศร้าราวกับรู้คำตอบล่วงหน้า เจ้าปล่อยให้ชีวิตตัวเองหลุดมือไปตั้งนานแล้ว
เงานั้นคว้ามือของ Taidy อย่างรวดเร็ว ความเย็นจากสัมผัสทำให้เธอสะดุ้งเฮือก ในเวลาเดียวกัน เสียงหินเสียดสีก็ดังลั่น ปากทางหุบเขาค่อยๆ ปิดเหมือนประตูยักษ์กำลังกลืนแสงสุดท้าย Taidy ร้องออกมา ปล่อยนะ หนูยังไม่อยากหายไป แต่เงาตอบกลับเบาๆ ถ้าเจ้าไม่รู้ค่าของชีวิตตัวเอง ข้าจะใช้มันแทน และหุบเขาก็ดูเหมือนกำลังตัดสินชะตาของเธอ
Taidy รู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอพยายามวิ่งสุดแรงเกิด แต่ทุกย่างก้าวมีภาพอดีตพุ่งเข้าหาเหมือนเงาตามตัว ภาพสัตว์ที่หนีตื่น เพื่อนที่ร้องไห้ แม่ที่เหนื่อยจนแทบหมดแรง เกิดขึ้นรอบตัวเธอเหมือนละครฉายซ้ำ เสียงสะท้อนของหุบเขาดังกดทับหัวใจ เธอร้องลั่น พอเถอะ หนูไม่อยากเห็นอีกแล้ว ภาพทั้งหมดหยุดชะงักราวกับหุบเขากำลังรอคำพูดถัดไปของเธอ
เสียงของเธอสั่นจนแทบพูดไม่ออก หนูไม่คิดว่าการทำตามใจจะทำให้คนอื่นลำบาก เธอกลืนน้ำตาก่อนพูดช้าๆ ชัดๆ หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษจริงๆ ทันทีที่คำว่าขอโทษหลุดออกมา เงาที่เศร้าก็ค่อยๆ สั่นไหว เหมือนน้ำใสกำลังละลาย ความมืดในหุบเขาเริ่มลดลง แสงอุ่นเล็กๆ เริ่มลอดเข้ามาจากด้านบน
แสงสีทองอ่อนๆ ทะลุผ่านยอดหุบเขา อบอุ่นจนเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ผ่อนคลาย เงาตรงหน้าดูเหมือนจะอ่อนแรงลง แต่ยังไม่หายไป มันหันมามองเธอด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความลังเล หุบเขายังคงสั่นเบาๆ ราวกับกำลังรอฟัง การตัดสินใจครั้งสำคัญของ Taidy เพราะการยอมรับความผิดเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น
เงามองเธออย่างนิ่งลึกเหมือนมองทะลุหัวใจ คำว่าขอโทษไม่ได้ลบสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันทำให้เจ้ามีโอกาสเปลี่ยนแปลง มันยื่นมือสองข้างออกมา ฝั่งหนึ่งคือเส้นทางกลับหมู่บ้าน อีกฝั่งคือโลกที่ทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่ไร้ผู้คน ไร้รัก ไร้เสียงหัวเราะ เจ้าจะเลือกทางไหน เสียงสะท้อนก้องจนเธอรู้สึกเหมือนใจถูกบีบ
แม้สมองจะยังสับสน แต่หัวใจกลับตอบทันทีโดยไม่ต้องคิด เธอคว้ามือที่พาเธอกลับบ้านอย่างรวดเร็ว หนูอยากกลับไป เพื่อทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และเพื่อเป็นเด็กที่น่ารักกว่านี้ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจและหวัง หุบเขารอบตัวเริ่มสว่างขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เงามองมือที่เธอเลือก ก่อนจะยิ้มบางๆเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปรากฏตัว ดีแล้ว เจ้าเลือกอนาคตที่มีคนรอเจ้าอยู่ ร่างของมันค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นแสง ลอยขึ้นฟ้าราวกับปลดปล่อยจากพันธนาการยาวนาน แสงเช้าทะลุผ่านหุบเขาที่เปิดกว้าง ราวกับเส้นทางใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นสำหรับ Taidy แล้ว แต่เรื่องราวของเธอยังไม่จบเพียงเท่านี้
ทันทีที่ Taidy เดินออกจากปากหุบเขา ผู้ใหญ่ที่ตามหาเธอมาหลายชั่วโมง ก็ร้องออกมาจากความโล่งใจ เธอโผกกอดแม่แน่นจนแขนสั่น เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกถึงคุณค่าของการถูกห่วงใย เสียงใจแม่เต้นช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนบอกว่า หนูกลับมาก็ดีแล้วนะ
หลายวันต่อมา Taidy เปลี่ยนตัวเองไปทีละน้อย แต่เห็นได้ชัด เธอช่วยเพื่อนเก็บของเล่น ฟังคำเตือนก่อนจะซน คิดก่อนทำ และเมื่อทำผิด เธอจะพูดคำว่า ขอโทษ อย่างจริงใจ ทุกคนเริ่มมองเธอด้วยรอยยิ้มใหม่ และเธอก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ทุกคืนก่อนนอน เธอมักได้ยินเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆ เหมือนเสียงสะท้อนจากหุบเขากระซิบว่า อิสระคือของขวัญ แต่ต้องใช้ด้วยหัวใจที่คิดถึงคนอื่นด้วย ไม่อย่างนั้น อิสระนั้นจะย้อนมาทำร้ายเจ้าเป็นคนแรก Taidy ยิ้ม พลางดึงผ้าห่มขึ้นคลุมไหล่ เพราะเธอรู้ดีว่า เด็กหญิงที่เดินเข้าหุบเขาไปวันนั้น ไม่ใช่เด็กหญิงคนเดียวกันที่กลับออกมาอีกแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าทำตามใจชอบ จะได้รับสิ่งที่ไม่ชอบใจ